เราทุกคนอยากมีความหมายในชีวิต อยากรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมีความหมาย มีจุดหมาย ไม่ใช่แค่ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่ความหมายไม่ได้หาเจอง่ายๆ มันไม่ได้มาจากภายนอก มันมาจากภายใน มาจากการที่เราให้ความหมาย Victor Frankl ผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกัน เขียนหนังสือชื่อดังว่า ความหมายของชีวิตไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่มาจากความหมายที่เราให้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาอยู่ในสถานที่เลวร้ายที่สุด แต่เขาหาความหมาย เขาเลือกที่จะเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่ออะไรสักอย่าง ความหมายไม่ได้มีแค่หนึ่ง แต่ละคนหาความหมายของตัวเอง บางคนหาความหมายในการสร้างสรรค์ บางคนหาในการช่วยเหลือผู้อื่น บางคนหาในการเรียนรู้ บางคนหาในครอบครัว ไม่มีคำตอบเดียว แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องหา คนที่มี Growth Mindset ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย พวกเขารู้ว่าทำไมถึงตื่นนอนทุกวัน รู้ว่าทำอะไรเพื่ออะไร ไม่ใช่แค่ทำไปเรื่อยๆ แต่ทำด้วยจุดประสงค์ ด้วยความหมาย นี่ทำให้พวกเขามีพลังงาน มีความมุ่งมั่น มีเหตุผลที่จะทำต่อไป แม้จะยาก ถ้าคุณยังไม่เจอความหมายของชีวิต ลองถามตัวเองว่า อะไรทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวา อะไรทำให้ฉันรู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถ้าฉันมีเวลาอีก10 ปี ฉันอยากทำอะไร คำตอบอาจจะบอกใบ้ถึงความหมายของคุณ แล้วค่อยๆ ใช้ชีวิตไปในทิศทางนั้น ชีวิตจะมีความหมายมากขึ้น